ไปวันเสาร์อ่ะ
ไปน้ำกัน
แม่น
ก็เฮาก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
โดย
อยู่แต่เฮือนหลายก็มันก็บ่ม่วนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ อยู่แต่เพื่อนอะไรกะขี้ข้านอยู่เลย
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องอยู่ในบรรยากาศตอนเที่ยงๆเด้อ <laughs> ทักทายสบายดี สิแวะเวียนมาหลินน้ำสาวแอร์ก่อนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยกะบ่ได้มาหลินน้ำเพิ่นแต่โดนๆแล้ว บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีสางอยู่เห็นแต่ทางหลังเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> สบายดีเด้อสาวแอร์
โดยสบายดี
โอ้เจ้าเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ปาดหน่อไม้ไว้สิต้มว่ะ
สิแกงหน่อไม้เที่ยงนี่บ่
บ่ได้แกง ไว้สิต้มอันเพิ่นอยากกินหน่อไม้จ้ำแจ่ว
โอ้ต้มกินจ้ำแจ่ว
แม่น
หน่อไม้หยังอันนี้นะ
หน่อไม้บง
เจ้าบ่ไปหา
โดย ไปหากับเพิ่นนั่นแหละ
ก็ไผ่ก็
แบ่ง
โอ้ไอ้แว่งลูกชาย
โดย
<laughs> เออดุแท้เนาะไปแต่เช้าเพิ่นบ่
แม่นไปแต่เช้า
ตอนนี้ได้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังบ่ทันได้กินเลย
กำลังสิต้มหน่อไม้นี่แหละเนาะ
โดยแม่น
โดนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาแวะเวียน
แม่น
<laughs> ถามสาวแอเพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นก่อนจักหน่อย
โดย
ไปหาหน่อไม้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นไปหาหน่อไม้
จะสิต้มหน่อไม้ก็ต้มรสเด้อตามสบาย สาวเต็มบ่ได้อยู่เฮือนบ่มื้อนี้
บ่เพิ่นว่าเพิ่นไปตลาดน่ะก็ไปตลาดน่ะคือข้างนอกเลยบอกบ่ฮู้นะเพิ่นตัวนี้
เพิ่นไปตลาดเนาะมื้อนี้
แม่น เพิ่นไปตลาดเพิ่นไปซื้ออัน ปลามาให้อันที่อันเอื้อยเพิ่นเป็นรองแก้วน่ะ
ไข่ลำไยบ่
แม่นสารำไยเพิ่นแหละ
เออ มาหลินน้ำสาวเอพี่น้องเอ้ย
โดย บ่ได้มาตะโดดเลยดิ
<laughs> ไม่ได้มาแต่โดนแล้วตั้งแต่ไปหาหน่อไม้น้ำกันพี่น้องสาวเอเนาะ
แม่น โอ้
<laughs> ไปหาหน่อไม้ดงแต่เมื่อก่อนพุ่นพี่น้องเอ้ยไปหาหน่อไม้ดงน้ำกันกับสาวเอเพิ่น
โอ้
เป็นจังไดผู้บ่าวผู้แพ้เพิ่นยังโทรมาหลินน้ำอยู่บ่
โทรมาอยู่เลย
เมื่อก่อนน่ะเพิ่นทักมาหลินน้ำอยู่
โดย
กะ เพิ่นทักมาหลินน้ำเนาะ
โดย เพิ่นว่าทางมาลินน้ำแม่น้องอินตายได้ยินอยู่เพิ่นว่านะ
ทักมาหลินน้ำเพิ่น <laughs> เพิ่นก็ว่าสิเมื่อหาผู้สาวว่าซั่นอยู่บ้านเจ้า
โดย โดย
ทางคณะเอื้อยนี่ก็งงเลยผู้ใดเด้
โดย
วะ <laughs> ผู้ใดเด้ผู้สาวเพิ่นนี่เนาะว่ะเพิ่นก็บ่บอกได้เพิ่นก็ให้ทายเอาเด้
โดยเพิ่นจักยามอะไรเพิ่นมาบ่ฮู้เพิ่นถึงเวลาเพิ่นมาเพิ่นสิฮู้เพิ่นว่า
แม่นเพิ่นก็เว้าซั่นอยู่บ่
แม่นจักยามใดเพิ่นว่าบ่ฮู้ยังเก็บเงินเก็บคำอยู่
เพิ่นอยากสะพายได้อค่ะเนาะ
โดยแม่น
หน้าตาเพิ่นก็บ่ให้เห็นนะค่ะเนาะ <laughs>
บ่ให้เห็นเลย เพิ่นมีแต่ฮู้ผ้าเลย
เห็นแต่เป็นรูปอันนั้นเนาะ
โดยเพิ่นว่าช่วงอันปีใหม่ให้เห็นเพิ่นว่าสเต็มก็ว่าให้เห็นให้เห็นทุกคนดีดอกเพิ่นว่า
ก็คิ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นคือกัน
แม่ได้ยินแต่เสียงเพิ่น
ก็ได้ยินแต่เสียงเพิ่นแล้วก็
โดย
คิดว่าเสียงไอ้เพิ่นทีแรกค่ะ
โดย
เบิ่งกะคักพอโบแมน คล้ายๆเสียงไอ้เพิ่นนี่แหละ
แม่นเสียงเพิ่นจะคือบ่ได้นะเสียงเพิ่นมีแต่แบ่งนะว่า
มาแล้วเพิ่นว่าเป็นเพื่อนนานาสนิทของสาวเต็มว่าซั่นอ้าวแม่น้องมิตาก็ว่าบอกนี่กว่าว่า
โดย ตะกี้ติ๊กบอติบอเพิ่นก็โทรมาของสเต็มคุยสเต็มแล้วแต่ยังบ่มีโทรศัพท์ตอนนั้นก็
โอ้ เสียงเพิ่นเป็น โอ้คือสีนุ่มได้แต่ขนาดเสียงเพิ่นนี่ก็ยังหวานพี่น้องเอ้ยเสียงกันนะแฟนสาวแอนี่
แต่ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเลย
เออ
จะคิดเป็นได้ไรแบบพากันเว้ากันทีนี่ก็สเต็ม คือนี่คือแต่ห้องเพื่อนเพิ่นแหละคือนี่ก็คือหากะมาตอนเพิ่นโมง
<laughs> เออ เป็นตารุ่นได้เป็นตารุ่นได้แล้วก็ได้
โดย
เป็นตารุ่นได้แฟนนั่นของสาวแอเพิ่นนี่คือว่าเมื่อก่อนน่ะเพิ่นเอาเงินมาให้บ่
โดย โดยเงิน2,000 2,500บ่
โอ้
กับข้าวสอบหนึ่ง
เพิ่นว่าผู้สาวคนนี้เล่าหักเดียวใจเดียวเพิ่นคอยก็ แม่น้องมิตาก็คิดยากอยู่คนใดเนาะว่าซั่น
โดย
ก็เลยว่า ก็เลยทายว่าสาวแอบ่
อันนี้พังเมืองสิ้นเดือนเผื่อพังสิ้นเดือนฝากมาให้ยังประมาณ10 กว่ามื้อเช้ากว่ามื้อเผื่อ
เออ
ว่าไอ้แบ่งว่าเช้านี้กินข้าวกันย่างเผื่อข้าวใบเกลือโอ้ยเป็นแต่กระบาบเนาะ
<laughs>
ว่าเพิ่นได้
เออแสดงว่าเพิ่นก็ support ดีได้นี่พี่น้องเลยแล้วก็
โดย
ส่งข้าวส่งน้ำส่งเงินส่งข้ามให้น้องสาวแอเนาะ
แม่นส่งเงินส่งข่าวตลอด
ก็มีพ่อแม่พี่น้องก็ว่าย่านแต่สาวเล่าวหลอกบางคนก็ได้เนาะ
โอ้แม่น
ย่านแต่สาวเล่าวหลอกก็มีหลายหลายหลายคนนะพี่น้องมันก็
โดย
แนวคิดมันก็บ่คือกันแต่ละคนเนาะสาวแอเนาะ
แม่น โดย
<laughs> ก็คือทางสาวแอนี่คือสิฮักเล่าจริงได้นี่เนาะ
โดยเราก็คือกันนั่นแหละ
แม่นทางเล่าวนี่ก็คือสิฮักจริงอยู่พี่น้องเลย
โดยหากินบางเดียวล่ะวะได้ยินเพิ่นว่าจังซี่แต่
ก็มีแต่รอรุ่นเนาะ
โดย
รอรุ่นน้ำกันว่าเป็นอะไร
โดย
อยากรุ่นอยากเห็นแต่หน้าเพิ่นนั่นแหละหน้าตาเพิ่นนั่นแหละ
โดย เพิ่นบ่ให้เห็นหน้า
<laughs>
เพิ่นสามารถสะพายบัดเดียวเพิ่นว่า
เออ ทางสาวเอเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องเลยเมื่อนี้
แม่พูดเขามือดอก
<laughs> อยู่เฮือน
ไปตกมื้อนั้นน้ำมากก็พากันลุยไปคุดจิดอกกับไอ้แบ่งเพิ่น
เออ
มาลุยหน้าให้เต็มเพียงน้ำตะเบิก
น้ำลายเนาะ
โดย
ค่ะคือสิเห็นควายมันละได้แบบนี้นะ
แม่นเห็นแล้วมันโอนแล้ว
เพราะว่ามันแดดละเด้
โดย
เพิ่นไปหาหน่อไม้นี่เด้
น้องไม้เพิ่นได้กินต้มแจ่วพุ่นล่ะ
คือบอกอันนั่นเอาคือบ่ต้มเป็นอันนั่นนะ
โตในก็มีว่าสิต้มมันยังไม่ทันต้มอันนี้เพิ่นจะกินไวๆเพิ่นว่ามันจะจืดไวเพิ่นว่า
<laughs>
เพิ่นมาหายมากินนี่
เออ สาวเอพี่น้องเอ้ยกับสาวอยู่ในบ้านแม่น้องมินตาและเฮือนกับใกล้ๆกันนี่แหละเนาะเฮาก็ได้
โดยแม่น โดย
ถ้าหากว่าได้มาทักเพิ่นหลายมื้อหลายวันแล้วเพิ่นก็มีแฟนทั้งพังไทยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
แฟนเพิ่นนี่ก็ได้ก็หลายเดือนสมควรแล้วได้นี่
แม่น
จักเดือนแล้วจื้อได้อยู่บ่ได้บ่ 2เดือน
จื้อบ่ได้ดอก
ได้บ่2 เดือน
ประมาณ3 เดือนแหละ
โอ้ได้3 เดือนแล้วเนาะ
โดย
ก็ ตั้งแต่ บ่แม่นนะช่วงไปดำหน้าหน้าสาวเต็มหันบ่
แม่นช่วงนั้นแหละ
มันก็คุยกันมาเลยพี่น้องเอ้ย
โดย
แม่น้องมินตาก็บ่ได้คอยติดตามเพิ่นปานใด
โดยแม่น
<laughs> จึงใดก็คอยเชียร์คอยให้กำลังใจอยู่ดอกเนาะ
โดย
<laughs> รอรุ่นเพิ่นพี่น้องเลย
แม่น
ก็ แม่น้องมินตาก็รอรุ่นเอาใจช่วยเพิ่นอยู่
โดย
ทางสะเอเพิ่นนี่ก็ได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นที่มีผู้มา
โดย
support หรือว่ามีคนหักคนแพงหั้นนะพี่น้องเลยเนาะ
โดยแม่น
ก็ใครกลัวแบบที่เฮาอยู่แบบว่างเปล่าเนาะสะเอ
โดย โดย
ใครกลัวเก่าอยู่แต่ว่าเจ้าก็ได้
อยู่กับอีหยังก็บ่ โดยใครกูเก่าอยู่อีหยังก็ได้เพิ่นเด้ก็ใช่ว่า
<laughs> เออม
เงินีค้ำอีหยังเพิ่นก็ฝากมาให้ใช้
แม่น มีคนคุยมีโบเงาเนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่บ่มีเลยผู้บ่าวเนาะ
โดยบ่มีเลย
บ้านเฮาตามหมู่บ้านนี่ก็บ่มีเด้
โดยแม่น บ่มีบ้าน
<laughs> ก็ถือว่า คือซีเมนสายแน่นของสาวเอแหละพี่น้องเอ้ยคือซีเมนแหละบ้านนี้
โดยแม่น
<laughs> จังใดก็เล่ารุ่นกันต่อไปอีก
โดยแม่น
เพิ่นโทรมาก็บอกฮักอยู่บ่แต่ละมื้อก็ได้
บอกคู่มือเพิ่นน่ะ
นะ
มีแต่ว่าบ่ให้ไปสิได้เด้ออยู่เฮือนอยู่อยู่บ่อยู่อยู่อ่ะ
<laughs> กินฮอดแล้วเนาะ เออเพิ่นบ่อยากให้ไปหาอยู่หากินบ่
แม่นเพิ่นบ่ให้ไปหากี่ซี่
อ
เพิ่นบ่ให้ไปืหากี่ซี่เดี๋ยวนี้น่ะเพิ่นบ่ให้ไปโดยแม่น
ม โอ้เพิ่นบ่อยากให้ไปหา เอาดีแล้วเพิ่นบ่ให้ไป
บ่ให้ไปบัดนี้เพิ่นน่ะ เป็นเงินเป็นข้าวกับผักมื้อให้ใช้อยู่น่ะ
อืมโอ
เพิ่น้น่ะพังเบิ่ง
ผู้จิรอจิน่านี่ก็บ่อยากให้ไปได้นี่เนาะ
บ่ให้ไป ไปหาหน่อไม้มื้อใดก็ว่าไปหาหน่อไม้คือเห็นแม่น้องมินตาเอาลง
โอ้
ก็ไปกับน้องแม่น้องมินตาว่ะ
แม่น้องมิตาก็ไปคือกันว่าสิ
แม่นว่าผู้นั้นแหละไปวันเสาร์อ่ะ
ไปน้ำกัน
แม่น
ก็เฮาก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
โดย
อยู่แต่เฮือนหลายก็มันก็บ่ม่วนหั้นนะพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ อยู่แต่เพื่อนอะไรกะขี้ข้านอยู่เลย
แม่นแม่นเฮาก็ไปป่าไปดงน้ำ
ต้องไปคู่มือเคยไปเลยแม่น
ก็ม่วนได้ไปดงมื้อนั้นก็ได้
โดย
เนาะสาวเอ
โดย กับบดพร้อมแล้วมันนะ
อ๋อ แม่น
ออกมากับฝนตกพอดี
น้ำคือว่าน้ำห้วยลัดทางซื่อเจ้าบ่
แม่น้ำหวยรับทางกำลังมันที่มาเลยน้ำ
เออ
น้ำก็ได้มันน่ะนะ
<laughs> อ๋อ ฝนแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย
แม่นมาเมื่อกับพรีมาห่างกับค่ารถเพื่อรถไปไม่ได้มันนะ
<laughs>
แค่รถไปไม่ได้กับพันไม่ต่ออีก
คนบ่ได้เที่ยวได้หนทางนะ
แม่น แต่พังก็สิเจอเด็ดพะนะ
พากันเปลี่ยนบรรยากาศไปป่าไปเล่าน้ำแน่กะตามชนบทเฮากับแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสาวเอเนาะ
โดย แม่น โดย โดย
งัวจะบ่อน
บอกว่าป้า
อืม สาวเอนี่ก็เล่าก็ เป็นครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ขาดเคินได้เนาะสาวเอเนาะ
โดย
แต่ก็โชคดีมีทางหนุ่มไทยเพิ่นคอยเพิ่นน่ะเข้ามา
แม่น โดย
เป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยเดียวนี่เป็นทั้งคนฮักกะแมน
โดยแม่น แม่น
เนาะ
โดย
เป็นทั้งผู้ช่วยหลายๆทางช่วยทั้งเขาทั้งอาณา เงินพี่น้องเอ่ยช่วยเขามาทั้งน้องเอเพิ่นนี่ก็ถือว่าดีสมควรแหละแม่น้องมิตาก็เห็นดีน้ำละลาย
โดยแม่น โดย
เตอ แดดคักเนาะสะแอมื้อนี่
แม่นแดดสามมือแล้ว
<laughs> แดดคักแดดแน่พี่น้องเลย
ให้มันแดดในทางจะแห้งสบายไปเสร็จก็สบายอ่ะ
แม่น ไปใส่กันยาก
ไปเสร็จก็ตกไปกี่ตม
<laughs> ข่อยกะ งงแฟนจะว่ามันน่ะเพื่อนสนิทของสาวแอเพื่อนสนิทของสาวเต็มว่าซั่นเอ้ามีน้องมาลีแน่เนาะว่ะ
โอ้ อ๋อ
มีไผเด้ว่ะ มาแล้วทายว่าสาวแอบ่โอ้ทายถึงเลยเด้อเพิ่นน่ะ <laughs> กะบ่ฮู้เนาะ
ได้ยินอยู่พอเราแล้วเพื่อเธอมาหลินมามึนตาพอเราโทรมาตามไลน์บ่พอเราไปใช้
ตามอันน่ะ อันนั้นนั่นแหละเนาะเฟซนั่นแหละเพิ่นโทรมาเล่นเพิ่นอันนั้นมาเพิ่นทักมาส่งขอความมา
โดย แม่น เอา
สาวเอนี่สมมติว่า เพิ่นน่ะนะเจ้าก็คิดอยากไปเยี่ยมเราอยู่บ่อยู่ไทยอยู่หยัง
บ่กล้าไปวะ
ย่านบ่
โดยแม่นย่าน
โอ้ย่าน
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นได้ว่าอย่างนั้น
ถ้าเพิ่นมาเพิ่นเลยเนาะถ้าว่ามีโอกาสก็จังสีขามไปแม่นบ่
โดย โดยแม่น แต่บอกเพิ่นว่า ไอ้แบ่งยังน้อยว่าสินะ
คันเพิ่นแบบมาสู่มาขอนี่ก็คือสิแบบเที่ยวไปเที่ยวมาอะไรนี่เนาะ
โดยแม่นบ่ซั่นแหละเพิ่นว่า เพิ่นว่าพาเฮ็ดนาปีหนึงได้ยินเพิ่นว่าสิคิดอ่ะ
โอ้พี่น้อง โอ้
ซื้อรถซื้ออิหยังเฮ็ดเฮือนอิหยังแล้วแล้วก็เฮ็ดนาแล้วก็ลงไปเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิลงไปผู้เดียวเพิ่นดอก
<laughs> ก็ดีใจน้ำสาวเอพี่น้องเอ้ยเจ้าสิต้มหน่อไม้บ่ต้มแล้วไหม
โดย ยังบ่ทันต้ม
ต้มแล้วแม่ต้มโลดเนาะ ให้สาวเอเพิ่นต้มหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย
บรรยากาศตอนเที่ยงอยู่เพื่อนสาวเอพี่น้องเอ้ย
โดย
แดดคักคักพุ่น แดดคักคัก โอ้อันนั้นน่ะต้มหน่อไม้อันนั้นบ่ตัวเป็นยอดบ่สาวเอเปิดเบิ่ง
ยังบ่ทันต้ม
โอ้อันเจ้าสิต้มใส่นั่น
โดยแม่น
เด้ พี่น้องเอ้ย
เอ้า มาใช้เยี่ยม
ต้มหน่อไม้บง
แม่น
หน่อไม้บงพี่น้องเอ้ย โอเคสาวเอเอ้ยเด้อขอสิไปลิ้นน้ำสาวมารีต่อ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย พี่น้องเอ้ย กะสิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเนาะ อย่างใดมาฮอนี่แม่น้องมิตาต้องขอแสดงความขอบคุญขอบคุณนะพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆโอเคพี่น้องเอ๋ยไว้พบไว้พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้จะได้ขอกล่าวคำว่าสบายดี